นางแอ่นคะนองศึก บทที่ 8 ลบเหลี่ยมจิ้งจอก หุนอีเฮียข้าคำนวณไม่ผิด ในระหว่างงานเลี้ยงขณะที่นางเรียนสุราจอกแรกให้กับลุยโงแก่ ลุยโงแก่พันลงมือดุจสายฟ้า คว้าจับชีพจรข้อมือขวาของนางไว้กลางเยือกเย็น หลานเราต้องการรับหนังสือฉบับนั้นกลับคืน หุนอีเฮียแซงเป็นใจหายวาบร่ำร้องว่าพวกเราที่แท้ในงานเลี้ยงนอกจากผู้เย่าและคันตุกะแล้วบุคคลอื่นล้วนรอรับคำสั่งอยู่เบื้องนอกลุยโงแก่หน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่าท่านไม่ต้องการให้เราทำร้ายท่านกระมัง หุนอีเฮียร้องโพงว่า กระดาษแผ่นนั้นไม่อยู่ที่ตัวข้าพเจ้าลุยโงแก่แค่นหัวเราะกล่าวว่าหลานเราไม่เชื่อคำบอกของผู้อื่นอยู่หรือไม่เราจะตรวจดูเอง พลางยื่นมือไปในแขนเสื้อฮุกของหุนอีเฮียก็ล้วงถูกกระดาษซึ่งมีรอยหมึกแผ่นหนึ่งมันมือหนึ่งกล้ากลุ่มชีพจรข้อมือหุนอีเฮียอีกมือหนึ่งต้องคอยระวังป้องกันหุนอีเฮียดังนั้นไม่เวลาคลี่กระดาษออกดูพอเห็นมีรอยหมึกก็ซุกเก็บไว้ในแขนเสื้อยิ้มอย่างเยือกเย็นกล่าวว่าหลานเรายังจำคำพูดที่เรากล่าวกับท่านได้หรือไม่ภายใน3 วันเราจะรอคอยคำตอบของท่าน หุนอีเฮียหน้าเผือดขาวก็ช่างเสียงว่าลุยงอแกท่านต่ำช้านักลุยงอแกหัวเราะฮาฮากล่าวว่า พวกเราฉันใดฉันนั้นพันชะงักเสียงหัวเราะกล่าวเยือกเย็นเราเกรงว่าห้างแชงักซุ่มอยู่นอกประตูดังนั้นคิดรบกวนท่านส่งเราสักระยะทางหนึ่ง กล่าวจบไม่รอฟังคำตอบจากนางฉุดลากหุนอีเฮียออกไปจูกระทั่งถึงริมดงสนค่อยคลายมือปลดปล่อยคนกระโดดปราดจากไปหุนอีเฮียมองดูเงาหลังลุยโงแก่จนลับตาอดหัวเราะคิกออกมาไม่ได้ ลุยโงแก่พอผลาจากหุนอีเฮียเพราะเก่งๆหุนอีเฮียส่งห้างชะงักติดตามมา ดังนั้นไม่กล้ากลับทางตรง วิ่งตะบึงไปยังทิศทางด้านตรงข้าม เร่งรุด20 กว่าลี้ค่อยชะงักเท้าหลงสุดนั่งลงที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นหนึ่งพึมพำว่า คิดเล่นลวดร้ายกับเราผู้แสลุยเจ้ายังด้อยกว่ามากนัก พางล้วงกระดาษเจอในแขนเสื้อเพิ่งคลี่ออกมุมหนึ่งต้องกระโดดปราดขึ้นนี่ไหนเลยเป็นหนังสือสารภาพผิดของมันหากแต่เป็นกระดาษที่ฮุนีฮีเขียนปลอมแปลงขึ้น ลุยงอแก่ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่า นางแพทย์เสียก่อกลิ้งนักวันใดที่เจ้าตกอยู่ในเงื้อมือเราจะให้เจ้าร่ำร้องหาความตาย ชั่วครู่ค่อยสงบสติอารมณ์ลงกว่าตามองต้นไม้สูงเสียดฟ้ารอบข้างสาศีรษะรำพึงว่า ทางภูเขา20 กว่าลี้นี้นับว่าวิ่งเสียเที่ยวเปล่าแล้ว พามาเกิดซุ้มเสียงราบเรียบเสียงหนึ่งเดาว่า นั่นกลับไม่วิ่งเสียเที่ยวเปล่า ลุยโงแกตวาดถามว่าผู้ใดปรากฏออกมากล่าววาจา คนผู้หนึ่งหมุนตัวออกจากหลังต้นไม้ใหญ่ที่ห่างไป4 วา กลับเป็นห้างแชงัก ลุยโงแก่ถอยกายไปด้วยความตระหนกก้าวใหญ่ร้องโพว่าเป็นท่านเหรอห้างแชงักยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่ามิผิดเป็นข้าพเจ้า เป็นหุ่นอีเฮียใช้ท่านตามเรามาหรือ ลุยตัวเอี้ยเสียทีที่ท่านใช้ยาจิ้งจอกซ่อนเร้นกระทั่งอุบายจะจับแต่แซงปล่อยอันรวบง่ายนี้ยังดูไม่ออกนางเมื่อปลอมหนังสือเอาตัวรอดยังตามตัวท่านกลับไปทำอะไรนะ ท่านทราบว่าเราได้รับหนังสือปลอมหรือ ห้างแชงักล้วงหนังสือสารภาพผิดฉบับแท้จริงจากอกเสื้อกวาดแกว่งแสดงคราหนึ่งปากกล่าวว่า ข้าพเจ้าย่อมทราบเนื่องเพราะหนังสือฉบับแท้จริงอยู่ที่ข้าพเจ้า ลุยหัวแก่ไม่สบายใจขึ้นมากล่าวว่า เมื่อไม่ตามเรากลับไปจู้ยินท่านใช้ท่านติดตามมาทำอะไรหรือ ลุยตัวเอี้ยท่านผิดอีกแล้วพระเจ้าคือผู้นำสมาคมเจ็ดดาวพระเจ้าไม่มีจูยิน ลุยหัวแก่พบว่าห้างแฉงักในตอนนี้มีสภาพต่างกับตอนที่อยู่เบื้องหน้าหุนอีเฮียราวกับคนละคนต้องถามพระองค์ว่านางไม่ได้ให้ท่านรับประทานยามอมประสาทหรือ รับประทานแล้วเพียงแต่ตัวยานั้นไม่สามารถออกฤทธิ์ต่อข้าพเจ้า ที่แท้ท่านมาเป็นไส้ศึกในสมาคมเทิดฟ้า หากบอกว่าเป็นไส้ศึกมิสู้บอกว่าข้าเจ้าคิดสลายสมาคมเทิดฟ้าจะถูกต้องกว่า ลุยหัวแก่กรอกตาตลบหนึ่งพันหัวเราะดังกังวานกล่าวว่า ห้างแชงักหากสมาคมเทิดฟ้าสามารถสลายได้โดยง่ายได้ผู้โสฝ่ายธรรมะคงลงมือแต่แรกยังต้องให้ท่านเสนอหน้าหรือด้วยพลังฝีมือของท่านหากยอมเข้าสังกัดสมาคมเราเรารับรองว่าความสำเร็จในภายหน้าของท่านต้องสูงส่งกว่าหุนอีเฮียอีก ลุยตัวเอี้ยคำพูดเหล่านี้หุนอีเฮียเคยกล่าวกับข้าพเจ้านางยังมีอำนาจโน้มน้าวใจยิ่งกว่าท่านอีกดังนั้นข้าพเจ้าขอน้อมเตือนท่านอดออมเรี่ยวแรงไว้เสี่ยงชีวิตเถอะ ลุยโงแก่มาเกิดความหวาดหวั่นต่อห้างแชงักอย่างไม่อาจลบล้างได้พอฟางหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า ผู้แส่ห้างหุนอีเฮียต้องสืบทราบว่าท่านเป็นไส้ศึกหากนางสืบทราบได้ต้องยอมร่วมมือกับเล้งป่วยเมื่อถึงเวลานั้น ลุยตัวเอี้ยซึ่งความจริงท่านสมควรนึกถึงชะตากรรมเฉพาะหน้าจึงถูกต้อง ลุยโงแก่พันโผกายขึ้นยืนหยับบนกิ่งก้านซึ่งงอกเงยออกจากลำต้นไม้อยู่เหนือระดับพื้น6 วาต้นหนึ่งแค่หัวเราะกล่าวว่า เราหาคิดเอาตัวรอดยังกระทำได้ไม่ยากนัก ห้างแชงักไม่เอ่ยปากกล่าววาจาพันชักกระบี่มรกตสะบัดกระบี่ฟันกิ่งก้านก็ต้นไม้ซ้ายขวาลงมาจากนั้นกวางกระบี่ฟันลำต้นไม้ของต้นไม้ใหญ่ทางด้านหลังหักโค่นปรีบตานั้นต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งก้านสาขาแน่นหนากลับกลายเป็นขอนไม้ท่อนหนึ่งดวงไม้มืดครึ้มเปลี่ยนเป็นสว่างเจิดจ้ากว่าเดิม ห้างแชงักโค่นต้นไม้ต้นแรกก็กระโดดปราดไปยังต้นไม้ซ้ายมือของลุยโงแก่ห่างประมาณ3 วาใช้วิธีเดียวกันตัดโค่นต้นไม้อีกต้นหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ซึ่งลุยโงแก่ยืนหยัดทรงกายเปลี่ยนเป็นโดดเดี่ยวกว่าเดิมห้างแชงักอ้อมกลับมายังเบื้องหน้าลุยโงแก่จากนั้นโลดแล่นไปยังต้นไม้ขวามือของลุยโงแก่ใช้วิธีเดียวกันตัดโค่นต้นไม้ต้นนั้นค่อยวกอ้อมมายังต้นไม้ที่ด้านหลังลุยโงแก่ ลุยโงแก่ต้องกำหนดการเคลื่อนไหวในบัดดลขอเพียงรีรอลังเลปล่อยต้นไม้ด้านหลังโค่นล้มมันก็จะโดดเดี่ยวโดยสิ้นเชิง คนผู้นี้นับเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งทราบว่าสมควรตัดสินใจในเวลาใด พันสาพุ่งร่างไปเบื้องหน้าแต่อย่างลำต้นไม้ที่ห้างแชงักตัดโค่นทำลายพุ่งร่างไปยังต้นไม้ใหญ่เบื้องหน้าอีกต้นหนึ่ง หลังจากทิ้งตัวลงลุยโงแก่พันหยุดร่างไว้ใช้หลังพิงลำต้นไม้ สอดสายสายตาไปเบื้องหน้าเนื่องเพราะมันทราบว่าห้างแชงักรู้จักตัวเบามาหาเยื้องอย่างมีเวลาดักสกัดที่เบื้องหน้ามันดังนั้นไม่กล้าวิ่งไปเบื้องหน้า ลุยโงแก่สอดสายสายตามองเบื้องหน้าชั่วขณะยังไม่พบเงาร่างของห้างแชงักก็ทราบว่าตัวเองตกอยู่ในสภาพศัตรูเร้นลับตนเองเปิดเผยจนบัดนี้มันเพิ่งทราบว่าชายหนุ่มผู้นี้นอกจากมีพลังฝีมือเหนือล้ำกว่ามันแล้วสติปัญญาหาด้อยกว่าตัวเองไม่ ลุยโงแก่ขบคิดชั่วขณะตกลงใจหลบหนีไปทางภาคพื้นดิน เนื่องเพราะห้างแชงัก อาจจับตาดูมันจากเบื้องสูงดังนั้นยิ่งต้องหลบหนีไปทางภาคพื้นดิน พอได้คิดลุยโงแก่ขยับกายวูบพิ้วร่างลงสู่พื้นไปยังทิศทางที่พักของฮุนอีเฮียเนื่องเพราะมันหลบหนีออกจากที่พักของฮุนอีเฮียคาดว่าห้างแชงักต้องไม่เฝ้าเส้นทางสายนั้น ที่เหนือความคาดหมายลุยโงแก่คือห้างแชงักปรากฏอยู่เบื้องหน้าเจ็ดเชี่ยเอง ลุยโงแก่อุทานดังอาถอยกายไปสามก้าวเบิกตาจ้องจับบนใบหน้าห้างแชงักยังตะลึงหลานห้างแชงักยิ้มพลางกล่าวว่า ลุยตัวเอี้ยฟังว่าจิ้งจอกมากระแวงดูท่าเป็นความสัตย์จริง ลุยโงแก่พันทอดถอนใจยาวกล่าวว่าห้างตือแกเรายอมรับการพ่ายแพ้แล้ว ประเสริฐมากท่านทราบว่าสมควรทำอย่างไรกระมัง ลุยโงแก่กล่าวว่า ท่านเมื่อปะปนมาเป็นไส้ศึกย่อมต้องหาทางริดรอนขุมกำลังภายในสมาคมเทิดฟ้า เราเมื่อตกอยู่ในเงื้อมือท่านมีแต่รามือรอความตายแต่ก่อนที่ท่านจะลงมือคงอนุญาตเรากล่าววาจาจนจบความก่อน กล่าวจบไม่รอห้างแชงักเอ่ยปากชิงกล่าวว่า เราก็เป็นคนปะปนเข้าสมาคมเทิดฟ้ามีหนำซ้ำเร้นกายเป็นเวลา18 ปี ห้างแชงักสีหน้าเฉยชาไร้ความรู้สึกมิเพียงไม่ได้รับฟังวาจาเหล่านี้ก็ปาน ลุยโงแก่ไม่เวลาคำนวณความคิดของห้างแชงักกล่าวสืบต่อ เมื่อ40 ปีก่อนยั่วจางมียอดฝีมือฉายาหุยลุยเกียม กระบี่พายุอัศนี อื้อเสียเซ้งท่านทราบหรือไม่ว่ามันตายอย่างไร ท่านจะไหนสนทนาเลยเถิดไปถึงเพลงนี้เลย อ้างถึงแกไม่ว่าท่านคิดอย่างไรสมควรตอบคำถามเรากระมัง ฟังว่าอื้อเสียเซ้งตายในเงื้อมือซือเฮียร่วมสำนัก ร่องรอยของบุตรพัญญาอื้อเสียเซ้งเล่า ห้างแชงักฉุกใจคิดเพ่งตาจ้องจับบนใบหน้าลุยโงแก่ชั่วหน่ะจึงกล่าว พัญญาของมันก็ตายในเงื้อมือซือเฮียมันหนึ่งเดียวที่รอดชีวิต คือทารกชายอายุไม่ถึงขวบปี นี่เป็นเรื่องราวที่ชาวรู้จักล้วนทราบดี เราหาคิดบอกว่าเราคือทารกชายที่รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลอื้อท่านเชื่อหรือไม่ นั่นต้องดูว่าท่านจะอธิบายอย่างไร ท่านทราบอะไรเกี่ยวกับทารกชายนั้นหรือสำหรับมันข้าเจ้าไม่ทราบอันใดทั้งสิ้น ลุยโงแก่ยืนตะลึงลาน สุดท้ายยิ้มยังหดหู่กล่าวว่า อย่างนั้นเราไม่มีคำพูดจะกล่าวแล้วห้างตึงแกท่านลงมือเถอะ ห้างแชงักสะบัดกระบี่ฟันใส่ลำคอลุยโงแกรวดเร็วลุยโงแกกลับไม่หลบหลีก ประกายสีเขียววูบคราหนึ่งคมกระบี่จ่อก้านคอลุยโงแก่ห้างแชงักกล่าวเสียงเย็นชาท่านไปได้แล้วลุยโงแก่มองดูห้างแชงักอย่างมึนงงสงสัย กล่าวว่าห้างหรือแกท่านเชื่อคำบอกเล่าของเราแล้วหรือท่านคาดว่าเจ้าจะเชื่อหรือ อย่างนั้นท่านจะไหนปลดปล่อยเราหรือ ห้างแชงักแค่หัวเราะกล่าวว่า เนื่องเพราะตอนนี้ท่านไม่มีผลคุกคามต่อข้าเจ้า ท่านไม่กลัวเราเปิดโปงหน้ากากของท่านต่อหน้าพวกมันหรือ ขอเพียงหนังสือสารภาพผิดของท่านอยู่ในมือข้าเจ้า เชื่อว่าท่านจะไม่กล่าวอันใดออกมา ท่านสูงส่งยิ่งดูท่าท่านแม้ไม่เชื่อคำพูดเรา แต่ยังมุ่งหวังให้เราเป็นไส้ศึกที่ปะปนอยู่ในสมาคมเทิดฟ้า ห้างแชงักไม่ตอบรับหรือปฏิเสธกล่าวว่า ไม่ว่าท่านเป็นไส้ศึกที่ปะปนอยู่ในสมาคมเทิดฟ้าหรือไม่ ขอเพียงข้าเจ้าได้ยินว่าท่านยำยีสตรีดีงามอีกวาระสุดท้ายของท่านจะมาถึงแล้ว ลุยโงแกกล่าวจริงจังห้างตึงแกท่านออกจะประเมินมารเท่าทั้งสองต่ำซามไปแล้ว นอกจากท่านประพฤติชั่วจึงจะปะปนอยู่ในสมาคมเทิดฟ้าได้ ไม่เช่นนั้นอย่าหมายตบตาพวกมัน ห้างแชงักตาทอประกายอำมหิตวูบกล่าวว่าลุยโงแก ลุยโงแกกล่าวด้วยความเยือกเย็นว่า ชื่อจริงของเราคืออื้อเกียลุย ห้างตึงแกเราทราบว่าความประพฤติของเราเป็นที่หยามประณามของชาวธรรมะ แต่เราไม่นำพาทุกผู้คนล้วนมีจุดหมายในการดำรงชีวิต จุดหมายของเราคือล้างแค้นแทนบิดามารดา ท่านสามารถเลือกทางสายอื่น เราปะปนอยู่ข้างกายพวกมัน18 ปี ยังหาโอกาสลงมือไม่ได้ ยังไม่หนทางอันใด ห้างตึงแกนอกจากท่านฆ่าเราในบัดดล ไม่เช่นนั้นขอเพียงเราอยู่ในคราบลุยโงแกก็ต้องประพฤติเช่นลุยโงแก ห้างแชงักจิตใจหนักอึ้งกว่าเดิม หากลุยหัวแก่เป็นไส้ศึกที่ปะปนอยู่ในสมาคมเทิดฟ้าจริง อย่างนั้นบุคคลที่บงการอยู่หลังฉากของสมาคมเทิดฟ้าทั้งสอง นับว่ายากจัดการจริงๆ ห้างแชงักสูดลมหายใจคำหนึ่ง กล่าวว่าลุยโงแกสักวันหนึ่งข้าเจ้าจะฆ่าท่านกับมือ ลุยโงแกกล่าวโดยไม่พรั่นว่า ขอเพียงมารเฒ่าทั้งสองนั้นจบชีวิต เรายินดีสาศีสาพลบ่าประคองมอบให้ หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อ ห้างตึงแกไม่ว่าท่านเชื่อถือเราสักกี่ส่วน เรายังจะน้อมเตือนท่านล่วงหน้า เราเมื่อกลับไปจะรายงานเรื่องที่ฮุนอีเฮียรับตัวท่านไว้ขึ้น ไป ด้วยชื่อเสียงกิตติภูมิของท่านมารเฒ่าทั้งสองอาจรับตัวท่านไปเอง แต่หากทำเช่นนั้น ต้องให้ท่านก่อกรรมทำชั่วสักหลายประการก่อน ห้างแชงักสีหน้าเย็นชาไม่ปากกล่าววาจา แต่เชื่อว่าข้อสันนิษฐานของลุยโงแกเป็นไปได้อย่างยิ่ง ลุยโงแกเห็นห้างแชงักไม่มีปฏิกิริยาใด จึงกล่าว หุนอีเฮียอาจชมชอบท่านถึงกับมีรักแท้ต่อท่าน แต่ในสายตาของนาง ไม่มีเรื่องใดสำคัญกว่าอำนาจ ที่เป็นคำกล่าวของมารเฒ่าทั้งสอง พวกมันน้อยครั้งจะกล่าวผิดพลาด ห้างแชงักยังคงไม่เอ่ยปาก ลุยโงแกกล่าวอีกว่า ภายใน2 วันเราจะส่งทารกทองหกบรรจบมาไม่เช่นนั้น เราเองก็ยากเอาตัวรอดได้ คำพูดนี้คล้ายขอความเห็นชอบจากห้างแชงัก ห้างแชงักกล่าวว่าเขาเจ้าไม่มีความเห็นอันใด ลุยโงแก่พระศีรษะกล่าวว่า อย่างนั้นเราไปแล้วก่อนไปคิดน้อมเตือนท่านสักหลายคำ สภาพของท่านสามารถตบตาฮุนอีเฮียแต่ไม่อาจหลอกลวงมารเฒ่าทั้งสอง เมื่อพบหน้าพวกมันต้องระมัดระวังให้มากไว้ไม่เช่นนั้น ความพยายามทั้งมวลล้วนสูญเปล่า ขออำลา ห้างแชงักใช้สายตาส่ง เงาหลังลุยโงแก่หายลับกระดงไม้ จิตใจสับสนว้าวุ่นยิ่ง หากลุยโงแก่เป็นไส้ศึกที่ปะปนอยู่ในสมาคมเทิดฟ้า เรื่องราวเป็นไปตามคำบอกของมัน ภายหน้าคิดล้มล้างสมาคมเทิดฟ้า เกรงว่าไม่ร่วมง่ายดังที่คาดคิดไว้ แต่เหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้ ได้แต่ครุ่นคิดผางเคลื่อนไหวพลางแล้ว2 วันให้หลัง ลุยโงแก่นำทารกทองหกบรรจบ เสียวสีซิ่วมาส่งมอบให้กับหุนอีเฮีย ทั้งสองฝ่ายยังคงพบกันในห้องโถง ห้างชะงักกับนางเฒ่าใจมารแยกย้ายยืนหยัดอยู่ทางซ้ายขวาของหุนอีเฮียด้วยทีท่าของผู้ใต้บังคับบัญชา หุนอีเฮียแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่า ลุยตัวเจกมีวาจาเป็นสัจจะจริงๆ ลุยโงแก่ยิ้มพลางกล่าวว่าเรื่องที่ตัวตึงแกสั่งไว้ผู้ใดกล้าไม่ปฏิบัติตาม หุนอีเฮียกล่าวยิ้มแย้ม ตัวเจกกล่าวรุนแรงไปแล้ว หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอย่างจริงจัง ตัวเจกข้าเจ้าขอยืมตัวทารกทองหกบรรจบผู้นี้สักระยะเวลาหนึ่ง ลุยโงแก่ทราบว่านางคิดกล่าวใด เรานำยาขจัดมาด้วยถึงเวลาทารกทองหกบรรจบจะทำงานให้กับท่านอย่างเต็มที่ ขอบคุณตัวเจกมากแล้วลุยตัวเจกตึงแกผู้เฒ่าทั้งสองยังมีคำสั่งอันใดหรือ ลุยโงแก่กวาดหมองห้างแชงักแวบหนึ่งกล่าวว่า เรารายงานเรื่องราวที่ท่านรับตัวห้างแชงักไว้ต่อตึงแกผู้เฒ่าทั้งสองทางนกพิราบสื่อสารเมื่อวานท่านผู้เฒ่าทั้งสองมีคำสั่งการมาให้ท่านกำจัดกิมล้อฮั่นอรหันทองซ่งสีเองในพื้นที่ทรงซัวภายใน7 วัน หุนอีเฮียหน้าแปรเปลี่ยนไปร้องโพว่าภายใน7 วันไฉนรวดเร็วปานนี้นะ นี่ในคำสั่งการไม่ได้บ่งบอกสาเหตุไว้ ใช่มีคำสั่งการเพิ่มเติมหรือไม่ อรหันทองมีอิทธิพลอำนาจยิ่งใหญ่ไพศาลตึงแก่ผู้เฒ่าทั้งสองสั่งไว้หากมีความจำเป็นให้เราร่วมประสานงานกับท่าน ฮูนี่เฮียแค่หัวเราะกล่าวว่า ท่านคล้ายไม่คล้ายยินยอมพร้อมใจ คำสั่งของตึงแกผู้เฒ่าทั้งสองเราไหนเลยเคยขัดขืนมาก่อนหุนตัวตึงแกท่านอย่าได้กล่าวหาเราวุ่นวาย เช่นนี้เป็นว่าตัวเจกินยอมช่วยเหลือข้าเจ้าอย่างจริงใจแล้วหรือ เรื่องที่ท่านผู้เฒ่าทั้งสองสั่งไว้เราย่อมกระทำอย่างสุดความสามารถ ฮูนี่เฮียหน้าเกรงขรึมลงกล่าวว่า อย่างนั้นข้าเจ้าขอเรียนถามตัวเจกพวกเราต้องลงมืออย่างไรจึงสามารถปฏิบัติหน้าที่สำเร็จลุล่วงหรือ ลุยหัวแก่แม้กำหนดแผนการเคลื่อนไหวไว้แต่แรกแต่ยังแซงเป็นครุ่นคิดชั่วขณะจึงกล่าว อรหันทองยึดครองพื้นที่ภูเขาสูงสัวนานปีวางหูตากระจายไปทุกชนชั้นวรรณะ การติดต่อส่งข่าวรวดเร็วยิ่งหากพวกเราคิดกำจัดมันต้องใช้วิธีการฟ้าร้องไม่ทันอุดหู ขอรับทราบรายละเอียด ลุยโงแก่แกรมสองขราแล้วกล่าวผู้ช่วยเข้มแข็งอรหันทองมี3 คนวางอยู่บนเส้นทางสายตะวันออกเหนือและใต้พวกมันเรียกตัวผู้ช่วยทั้ง3จุดกลับมา ด้วยขุมกำลังของสมาคมเทิดฟ้าเราตอนนี้แม้สามารถโค่นมันแต่เกรงว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างใหญ่หลวง ความคิดของลุยโงแก่พ้องกับฮุนอีเฮียราวกับนัดแนะเอาไว้ดังนั้นฮุนอีเฮียหน้าเคร่งขรึมจริงจังลงโพธิสัตว์กล่าวว่าอย่างนั้นในความเห็นท่านพวกเราควรทำอย่างไรหรือกำจัดผู้คนที่อรหันทองกระจายอยู่รอบนอกก่อนกำจัดอย่างไรหรือ อรหันทองมีการสื่อสารส่งข่าวที่รวดเร็วพวกเราต้องปฏิบัติการให้สำเร็จลุล่วงภายใน1 วัน 1 คืน ฮุนอีเฮียก็คาดคิดเช่นนี้ดังนั้นซักถามว่าด้านกำลังคนจะจัดแบ่งอย่างไรหรือ ด้านจัดแบ่งกำลังคนและเวลาลงมือสมควรให้ตัวตึงแกตกลงใจเราไม่กล้าก้าวก่าย ฮุนอีเฮียยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าอย่างนั้นบอกความคิดของท่านมาเถอะ เท่าที่เราทราบในผู้ช่วยของอาหารทองทั้งสามชวงฮุนเซียทวนถลงเมฆมกซิ่วเซ้งซึ่งเฝ้าอยู่ทางทิศใต้มีฝีมืออ่อนด้อยที่สุดดังนั้นอาหารทอง จัดสรรกำลังให้กับมันมากที่สุดผู้ที่เฝ้าเส้นทางสายตะวันออกคือฮุนตังเล้งเจ้าเมขาโกจินซัวเนื่องเพราะที่นี้อยู่ใกล้กับรังของอาหารทองที่สุด ดังนั้นเจ้าเมคาแม้มีฝีมือสูงเยี่ยมกว่าทวนทะลุเมฆ แต่หลานทองจัดแบ่งกำลังให้กับมันไม่มากนัก ผู้ที่ยากรับมือที่สุด คือผู้ที่เฝ้ารักษาทางทิศเหนือฉายาเก้างักจุนเจี้ยผู้ใหญ่บรรพต เฮี่ยงเฮาพงฟังว่าคนผู้นี้หาเป็นรองอรหันต์ทองไม่ ที่ยอมลดตัวลงรับใช้เนื่องเพราะอรหันต์ทองยอมยกนางบำเรอคนโปรดแก่มัน หุนอีเฮียก็ล่วงรู้ประวัติความเป็นมาของคนทั้งสามเป็นอย่างดี นางก็ให้ลุยของแก่แยกแยะ สาเหตุสำคัญคือกำลังขมของนางตอนนี้ไม่เพียงพอ ไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งภายใน7 วัน ดังนั้นคิดให้ลุยของแก่เสนอหน้าดึงตัวมังกรพิษเล้งป่วยมา ลุยของแก่ก็ดูความคิดของนางออก หุนอีเฮียเผยศีรษะกล่าวว่า ในความเห็นของท่านพวกเราควรจัดแบ่งกำลังอย่างไรจึงเหมาะสมหรือ เรื่องนี้ข้าเจ้าเพียงให้ท่านเสนอความเห็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายอยู่ที่ข้าพเจ้า ลุยหัวแก่รอบแค่หัวรอบเปลือกนอกกล่าวจริงจัง ผู้ยิ่งใหญ่บรรพตที่เฝ้ารักษาเส้นทางทิศเหนือมีฝีมือสูงเยี่ยม ทั้งมีตำแหน่งสูงส่งดังนั้นในสังกัดมันมีมือดีไม่มากนัก หากคิดจากการกลับมาสมควรส่งยอดฝีมือไป แต่กำลังคนไม่ต้องมากมายนัก ท่านเห็นว่าผู้ใดเหมาะสมที่สุดลุยหัวแก่มองดูห้างแชงักที่ก้างไก่หุ้นอีเฮียแวบหนึ่งปากกล่าวว่านี่ขึ้นอยู่กับการตกลงใจของหุ้นตัวตึงแก่ข้าเจ้ากับห้างแชงักเป็นอย่างไรหรือ ลุยหัวแก่ความจริงต้องการร่วมทางกับห้างแชงักจะได้บ่งบอกเรื่องสำคัญต่อเขาประการหนึ่งแต่หุ้นอีเฮียเสนอเช่นนี้มันก็ไม่สะดวกกับการ โต้แย้งลังเลเล็กน้อยจึงกล่าวอย่างนั้นทวนทะลุเมฆบนเส้นทางสายใต้ ให้ท่านกับนางเท่าใจมารนำกำลังทั้งหมดในที่นี้ไป ยังมีเจ้าเมคาทางด้านทิศตะวันออกเล่าให้เล้งป่วยนำคนของเขารุดไป ลุยหัวแก่แซงกล่าวยังสงสัยใจว่าเล้งป่วยหรือข้าเจ้าจะไม่ให้มันทำงานเปล่าหลังจากนั้นจะส่งทารกทองหกบรรจบคืนแก่มัน ลุยหัวแก่แซงกล่าวยังลำบากใจว่า หุนตัวตึงแกเราเห็นว่าพวกเราไม่อาจจัดแบ่งกำลังเช่นนี้ ยังคงให้หุนตึงแกนำกำลังในที่นี้ไปจัดการกับทวนทะลุเมฆ เขาเจ้ากับห้างแชงักไปจัดการกับผู้ยิ่งใหญ่บรรพต พร้อมกันนั้นแบ่งกำลังส่วนน้อยไปกักเจ้าเมคาพวกเราพอจัดการกับผู้ยิ่งใหญ่บรรพตจะบุกรังของอรหันต์ทองในบัดดล หุนอีเฮียเพ่งตาถามว่า ความหมายของลุยตัวเจ็กคือไม่ต้องการไปเชิญเล้งป่วยหรือ หุนตัวตึงแกอย่าได้เข้าใจผิดความหมายของเราคือเรื่องที่หุนตัวตึงแกจัดการได้ยังต้องให้เล้งป่วยแบ่งความดีความชอบไปแล้ว หุนอีเฮียกล่าวจริงจัง เรื่องนี้ไม่อาจผิดพลาดแม้แต่น้อยหากลุยตัวเจก ยินยอมเกลี้ยกล่อมเล้งป่วยให้กับข้าเจ้าถือว่าเป็นการช่วยเหลือข้าเจ้าแล้วลุยโงแก่ทำความเข้าใจนางแอนศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้อย่างลึกซึ้ง ดังนั้นไม่ยืนกรานความเห็นของตนเองรีบกล่าวว่าเรื่องนี้ปล่อยให้เป็นภาระของเราเอง อย่างนั้นตัวเจ็กค้างอยู่ที่นี้คืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าออกเดินทางพวกเราจะลงมือในวันที่4 ลุยโงแก่เห็นตนเองไม่มีโอกาสติดต่อห้างแชงัก อย่างนั้นไม่สู้ออกเดินทางแต่เนิ่นๆจึงผูกลุกขึ้นกล่าวว่า เราเห็นว่ายิ่งเตรียมการโดยเร็วยิ่งดียังคงออกเดินทางแต่เนิ่นๆเถอะ หุนอีเฮียไม่เหนียวรั้งยิ้มพลางกล่าวว่าสร้างความลำบากแก่ตัวเจกไปแล้ว ลุยโงแก่กล่าวถ่อมตนคำหนึ่ง จากนั้นอำลาจากไป